วัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่น้องป้องปายนะ สวัสดีนักเรียนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับผมก็วันนี้นะครับผมก็ วันนี้จะ แนะนำตัวก่อนนะครับอันดับแรกนะครับขอแนะนำตัวก่อนนะครับครูโอนะครับนายอนันต์มยปันนะครับคุณครูโรงเรียนวัดเจริญบุญนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต2นะครับคุณครูโอนะครับเป็นคุณครูที่สอนวิทยาศาสตร์นะครับจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับแล้วก็บรรจุมาแล้ว4ปีนะครับแล้วก็มีประสบการณ์การสอนวิทยาศาสตร์นะครับมาแล้วไม่ต่ำกว่า6ปีนะครับวันนี้มีความตั้งใจเลยที่จะมานำส่งนะครับในความรู้นะครับในเรื่องของการทำงานของหัวใจ นะครับเราคลำไปที่หน้าอกข้างซ้ายของเรา นะครับคลำไปที่หน้าอกข้างซ้ายของเรานะครับเราจะเหมือนว่ามีอะไรที่มันเต้นๆอยู่ใช่ไหมครับ นะครับอวัยวะนั้นคือหัวใจนะครับผมวันนี้เราจะมาเรียนรู้เชิงลึกว่าหัวใจของเราทำงานอย่างไรนะครับผม หรือว่าบางคนอาจจะมีประสบการณ์นะครับมีประสบการณ์ว่าเฮ้ยมีคนมาบอกว่าฉันรักเธอหมดใจเลย ฉันรักเธอหมดใจเลยเฮ้ยแต่แล้วที่จริงเนี่ยนะ การรักหมดใจเนี่ย มันถูกต้องไหม <laughs> นะครับมีเรื่องเล่าเนาะมีนักศึกษาแพทย์หญิงคนหนึ่งนะครับมีคนมาบอกว่าฉันเนี่ยรักเธอหมดหัวใจเลยนะครับหลังจากพูดผู้ชายพูดอย่างนี้ปั๊บนะนักศึกษาแพทย์หญิงคนนั้นเนี่ยแบบว่าร้องไห้เลยนะ นะครับคนแฟนก็นึกว่าเฮ้ยเขาดีใจหรือเปล่านะครับเขาซึ้งหรือเปล่าที่เราพูดแบบนั้นนะครับ นะครับแต่เฉลยแล้วเป็นไงนะครับเขาแบบเสียใจมากเลยที่แบบว่าแฟนของเขาคนที่เขาแบบว่าคิดว่าจะเป็นคนรักของเขาเนี่ยนะครับมาโกหกเขาตั้งแต่วันแรกนะครับ <laughs> เขาบอกว่ายังไงรู้ไหมครับเขาบอกว่าเธอรู้ไหมอ่ะหัวใจอ่ะมันทำหน้าที่สูบฉีดเลือด <laughs> มันไม่ได้มีหน้าที่ที่ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกส่วนที่ควบคุมความรู้สึกก็คือ สมองส่วนไฮโปทาลามัส ถ้าเธอบอกว่าเธอรักฉันหมดใจเธอก็โกหกฉันแล้วแหละ <laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าโจ๊กๆนะครับที่แบบว่าเป็นเกี่ยวกับความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับผมที่จริงแล้วนะครับหัวใจของเราเนี่ยไม่มีหน้าที่อย่างที่ว่านะครับไม่ได้มีหน้าที่ที่จะ ควบคุมความรู้สึกนะครับแต่หัวใจของเรามีหน้าที่ในการ สูบฉีดเลือด <laughs> พูดผิดพูดถูกมีหน้าที่ในการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกายซึ่งเป็นอวัยวะที่ทำงานหนักที่สุด นะครับทำไมถึงว่าทำงานหนักที่สุดว่าหัวใจทำงานตั้งแต่เราเป็น MBO เราเป็นตัวเล็กๆนะครับ เราก็มีหัวใจและหัวใจของเราก็เริ่มทำงานนะครับและก็ทำงานตลอด 24 ชั่วโมง นะครับอวัยวะอื่นยังมีโอกาสพักบ้างในขณะที่ เราหลับนะครับแต่ว่าหัวใจเนี่ยถ้าพักเมื่อไหร่เรา <laughs> จองศาลาได้เลยนะครับหัวใจพักตอนเดียวเมื่อเราเสียชีวิตนั่นเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยหัวใจจึงเป็นอวัยวะที่สำคัญและเราก็สมควรที่จะเรียนรู้ในการดูแลหัวใจของเรานะกลับมาดูแลหัวใจของเรานะครับโอเคนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับว่าหัวใจของเราอยู่ที่ไหนเนาะนะครับผม นี่ก็เป็นภาพหัวใจของเรานะครับเราจะเห็นนะไหมครับภาพหัวใจของเราหัวใจนะครับเป็นอวัยวะที่ ขนาดเท่ากำปั้นนะขนาดเท่ากำปั้นกำปั้นใครกำปั้นท่านเนาะนะครับท่านกำปั้นใหญ่แค่ไหนหัวใจก็ขนาดเท่านั้นนะครับอยู่ตรงกลางตัวของเรานะครับเยื้องไปทางซ้ายนิดหนึ่งเยื้องไปทางซ้ายนิดหนึ่งนะครับ ทำหน้าที่อะไรใช่ไหมครับหัวใจของเราทำหน้าที่สูบฉีดเลือดเป็นเหมือนปั๊มน้ำนะครับที่เป็นปั๊มที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับปั๊มนี้ทำงานตลอด24ชั่วโมงนะครับผมมาดูว่าเขาทำงานกันยังไงนะครับนี่เป็นรูปหัวใจที่แบบเป็นรูปจำลองนะครับอันนี้เป็นรูปหัวใจมนุษย์ที่เป็นรูปจำลองนะครับก็คือเขาแบบว่า วาดออกมาให้เราเห็นภาพมากที่สุดนะครับอันนี้ก็คือภาพตัดขวางนะครับสมมติว่าหัวใจมาแล้วก็ตัด เฉือนตัดเลยนะครับตัดตรงนี้นะครับตัด เฉือนหัวใจของเราออกมาก็จะเห็นเป็นโครงสร้างในเป็นแบบนี้นะครับโครงสร้างในก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ตรงที่เป็น วงวงนะครับเป็นวงวงเป็นวงเป็นกลวงกลวงเป็น ส่วนที่เป็นพื้นที่ว่างนะครับเขาเรียกว่าห้องนะครับเป็นห้องแต่ละห้องนะครับหัวใจของเรานะครับมีทั้งหมด4ห้องนะครับหัวใจของเรามีทั้งหมด4ห้องนะครับผม หัวใจทั้ง4ห้องก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันนะครับ ทำหน้าที่แตกต่างกันนะครับถ้าเป็น ถ้าสิ่งที่เราเคยเรียนมาใช่ไหมครับ บนรับล่างส่งนะบนรับล่างส่งขวาร้ายซ้ายดีนะครับ นะครับอันนี้นะครับบนรับนะข้างบนนะครับบนขวา นะครับหัวใจห้องบนขวาเนี่ยนะครับเนี่ยที่เป็นเส้นเลือดสีน้ำเงินเนี่ยนะครับอันนี้เปรียบให้เห็นความชัดเจนนะครับซึ่งเป็นเลือดเสียเลือดเสียไม่ใช่ว่าเลือดที่มันสกปรกหรือเลือดที่อะไรนะครับแต่เป็นเลือดที่คาร์บอนไดออกไซด์สูงนะครับหรือว่าออกซิเจนมันต่ำแล้วนะครับเมื่อมันเกิดการใช้งานแล้วนะครับ ก็จะเลือดเหล่านั้นก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์สูงนะครับก็ต้องถูก นำมาที่หัวใจห้องบนขวานะครับหัวใจห้องบนขวาจะรับเลือดที่เป็นเลือดที่มีออกซิเจนต่ำนะครับหรือว่าเลือดเสียเองนะครับหรือว่าเลือดดำนั่นเองนะครับ ลงมาที่ห้องบนขวาแล้วก็ผ่านลิ้นหัวใจมาที่ห้องล่างขวานะครับห้องล่างขวานะครับก็จะทำการส่งนะครับล่างห้องล่างที่ส่งนะครับเลือดเสียก็ส่งไปที่ปอดนะครับส่งไปที่ปอดนะส่งไปที่ปอดนะครับส่งไปที่ปอดนะครับปอดก็จะทำหน้าที่อะไรปอดก็จะทำหน้าที่นะครับนำของเสียที่อยู่ในเลือดนะครับนั่นก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก็น้ำนะครับที่อยู่ในเลือดนะครับออกจากร่างกายนะครับโดยก็จะมีการ ส่งผ่านนะครับพวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับออกมานะครับผ่านทางรูจมูกของเรานะครับแล้วก็รับก๊าซออกซิเจนเติมเข้าไปในเลือดนะครับหลังจากที่เลือดไปฟอกที่ปอดเสร็จแล้วนะครับเลือดของเราจากเลือดที่มีคาร์บอนเยอะนะครับมีออกซิเจนน้อยก็กลายเป็นเลือดที่มีออกซิเจนเยอะแล้วก็มีคาร์บอนน้อยนะครับก็จะถูกกลับมาที่ห้องบนขวานะครับห้องบนขวาเส้นเลือดนี้นะครับเส้นเลือดนี้นะครับห้องบนขวานะครับมาเส้นเลือดห้องบนขวาใช่ไหมครับ เส้นเลือดห้องบนขวานะครับเส้นเลือดห้องบนขวาก็จะรับเลือดนะครับจากส่วนต่างๆของร่างกายของเราเข้ามานะครับจากรับเลือดจาก ปอดเข้ามาซึ่งเป็นเลือดที่ดีนะครับมาห้องบนซ้ายพูดผิดนะครับมาห้องบนซ้ายจากนั้นนะครับห้องบนซ้ายก็จะส่งมาห้องล่างซ้ายนะครับส่งผ่านลิ้นหัวใจมาห้องล่างซ้ายนะครับห้องล่างซ้ายตรงนี้นะครับ ห้องล่างซ้ายก็จะเกิดอะไรขึ้นครับห้องล่างซ้ายก็จะส่งเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายผ่านทงเส้นเลือดใหญ่เอออร์ต้าตรงนี้นะครับเป็นเส้นเลือดแดงขนาดใหญ่นะครับก็เลือดก็จะไปเลี้ยงส่วนต่างๆนะครับนำออกซิเจนนำสารอาหารไปให้ส่วนต่างๆของร่างกายนะครับไปให้ส่วนต่างของร่างกายนะครับเมื่อร่างกายใช้เสร็จแล้วมันก็จะเกิดเป็น คาร์บอน นะก็จะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เพิ่มมากขึ้นในเลือดก็จะวนกลับมานะครับวนกลับมาที่หัวใจห้องบนขวาใหม่นะครับก็จะเกิด เขาเรียกว่าระบบหมุนเวียนอยู่อย่างนี้ตลอดเวลานะครับจนกว่าเราจะเสียชีวิตนะครับระบบหมุนเวียนของเราถึงจะหยุดการทำงาน นะครับเพราะนั้นเนี่ยหัวใจเป็นสิ่งที่ทำงานหนักมากเลยนะก็คือสูบฉีดเลือดนะครับทั้ง สูบจากเลือดเสียมาแล้วก็ฉีดไปฟอกที่ปอดนะครับแล้วก็กลับมานะครับแล้วก็ส่งเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกายเพราะนั้นเนี่ยนะครับถ้าหัวใจหยุดทำงานก็ ถือก็แสดงว่าเราก็หมดลมหายใจเลยนะครับไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ต่อได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยหัวใจจึงเป็นสิ่งที่ทำงานหนักมากๆเลยนะครับและสิ่งที่เราควรระวังมากที่สุดนะครับศัตรูของหัวใจก็คือไขมันแล้วก็ความเค็มนะครับเพราะว่าจะทำให้เลือดเนี่ยนะครับของเราเนี่ยเกิดความข้นแล้วก็เกิดแรงดันที่มากนะครับอาจจะทำให้ มีผลกระทบต่อการทำงานของหัวใจนะครับผลกระทบ ศัตรูเลยนะครับถือว่าเป็นศัตรูของ การทำงานของหัวใจก็คือไขมันแล้วก็ โซเดียมนะหรือว่าอะไรที่มันเค็มๆนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะดูแลหัวใจของเราเราต้องหลีกเลี่ยงอาหารประเภทพวกอาหารรสจัดนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เป็นหวานจัดมันจัดหรือเค็มจัดนะครับพวกนี้จะมีผลกระทบทำให้การทำงานของหัวใจทำงานหนักมากยิ่งขึ้นเนาะนะครับผมแล้วเรามาดูนะครับระหว่างหัวใจที่เป็นหัวใจของคนที่มีไขมันในร่างกายพอดีกับคนที่มีไขมันเยอะเกินไปนะครับ นี่ นะทุกท่านดูเลยนะครับเนี่ยนะครับนี่เป็นไขมันนะครับเป็นไขมันนะไขมัน อันนี้ก็คือ healthy healthy ก็คือคนปกตินะครับที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ คนปกติที่มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ดี ไขมันก็จะมีประปรายนะครับ เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งแบบนี้นะครับกล้ามเนื้อจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก นะยิ่งกว่าถ้าเราดูแบบนี้ครับ แบบนี้เหมือนมีอะไรไม่รู้มาเกาะเต็มไปหมดเลยเรื่องเหลืองที่เราเห็นนะครับเรื่องเหลืองที่เราเห็นคือไขมันนะครับสภาวะแบบนี้นะครับ ถ้าเรามีไขมันที่มีเยอะขนาดนี้จะทำให้หัวใจของเราทำงานหนักมากนะครับ แล้วก็ทำงานได้ยากมากนะครับ ถ้าเกิด เป็นแบบนี้นะครับ มีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะเกิดหัวใจวายเฉียบพลัน นะครับ ก็คือกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยหยุดทำงาน แบบเฉียบพลันนะครับ ที่เราก็อาจจะเคยแบบพบเจอนะครับว่ามี บุคคลที่เรารู้จักเนี่ยอาจจะมีการแบบวูบนะครับเรียกว่าวูบหัวใจวายหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันอะไรเงี้ยเกิดมาจากคน ที่มีปริมาณไขมันนะครับในร่างกายเยอะเกินไปแล้วก็ไปพอกที่หัวใจนะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้าใครไม่อยากที่จะมีอาการแบบว่าวูบหรือหัวใจขาดเลือดหรือหัวใจวายเฉียบพลันแล้วก็หมั่นออกกำลังกายนะครับ แล้วก็งดการบริโภคอาหารที่มีไขมันหรือมีคอเลสเตอรอลสูงนะครับเพื่อเป็นการ save ตัวเองนะครับ เพื่อเป็นการดูแลป้องกันตัวเองนะครับให้หัวใจของเราสะอาดนะครับ แล้วก็ทำงานได้อย่างทรงประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคนะครับนี่ก็เป็นในเรื่องของ การทำงานของหัวใจนะครับผมหัวใจทำหน้าที่หลักในการสูบฉีดเลือดนะครับ แล้วก็นำเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกายนะครับ แล้วก็เป็นอวัยวะที่ทำงานหนักมากนะครับ มีขนาดเท่ากำปั้นที่อยู่ทางด้านเยื้องไปทางซ้ายมือนะครับของร่างกายนะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราก็ดูแลร่างกายของเราดูแลหัวใจของเรานะครับ ด้วยการงดอาหารรสจัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปรี้ยวไม่ว่าจะเป็นหวานจัด เค็มจัดนะครับ แล้วก็ลดพวกไขมันแป้งน้ำตาลต่างๆนะครับ เพื่อที่จะดูแลรักษาหัวใจของเราให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ให้ อยู่กับเรานะครับ แล้วก็ ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมโอเคนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ทดสอบก่อนนะครับว่าถ้าแบบว่าเป็นแบบไลฟ์สดอย่างนี้จะเป็นยังไงนะครับ จะมี อะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในขั้นตอนของการไลฟ์นะครับ วันนี้ก็ฝาก ความรู้นะครับในเรื่องของการทำงานของหัวใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูแลหัวใจของเราด้วยการออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะครับ ดูแลสุขภาพของเราโดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับ ที่มีโรคระบาดเนาะนะครับ ก็อย่าลืมกลับมาใส่ใจดูแลสุขภาพนะครับ เพื่อเราและคนที่เรารักสวัสดีครับ